ราศีธนูเป็นราศีที่มีความกระตือรือร้นมองโลกในแง่ดีและรักอิสระ ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ มากมาย ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิต ในหลายๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนและการค้าขายมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละด้าน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในที่ทำงานแต่ด้วยความสามารถ และความมุ่งมั่นของคุณจะทำให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี โครงการใหม่ คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการสำคัญ ซึ่งจะเป็นโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ การทำงานเป็นทีม ความสามารถในการสื่อสาร และการประสานงานของคุณจะโดดเด่นขึ้น ทำให้การทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นไปอย่างราบรื่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมหรือสัมมนาที่จะช่วยพัฒนาทักษะการทำงานของคุณ ความก้าวหน้าในอาชีพ ผลงานที่โดดเด่นของคุณอาจได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือน อย่างไรก็ตามคุณควรระวังเรื่องการจัดการเวลาและการรับมือกับความเครียด เนื่องจากอาจมีงานเข้ามามาก ในช่วงนี้การวางแผนและจัดลำดับความสำคัญของงานจะช่วยให้คุณรับมือกับภาระงานได้ดีขึ้น ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีธนูจะมีทั้งโอกาสและความท้าทายคุณอาจพบกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่อาจเพิ่มขึ้นเช่นกัน รายได้เสริมอาจมีโอกาสทำงานพิเศษ หรือได้รับรายได้จากแหล่งอื่นนอกเหนือจากงานประจำ การลงทุนช่วงนี้อาจเป็นเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนใหม่ๆ แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ การบริหารการเงิน ควรให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการออมการทำประกัน หรือการวางแผนเกษียณ ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด อาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้น ดังนั้นควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ในช่วงนี้คุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และพยายามสร้างวินัยทางการเงินให้มากขึ้น การทำบัญชีรายรับ รายจ่ายจะช่วยให้คุณควบคุมการเงินได้ดีขึ้น ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองคุณจะพบกับความท้าทายใหม่ๆในการเรียนแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นคุณจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ การเรียนรู้แบบใหม่ อาจมีการเปลี่ยนแปลงในวิธีการเรียนการสอนซึ่งจะท้าทายความสามารถในการปรับตัวของคุณ โครงงานกลุ่มคุณจะได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีมของคุณ การสอบและการประเมินผล อาจมีการสอบหรือการประเมินผลที่สำคัญในเดือนนี้การเตรียมตัวล่วงหน้า และการจัดการเวลาที่ดีจะช่วยให้คุณทำผลงานได้ดี โอกาสในการศึกษาต่อสำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาเรื่องการศึกษาต่ออาจพบกับโอกาสหรือทุนการศึกษาที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามคุณควรระวังเรื่องการแบ่งเวลาระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ การวางแผนการเรียนและการจัดตารางเวลาที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียนได้ดียิ่งขึ้น ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจมีการเปลี่ยนแปลงแต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์และการปรับตัวที่ดีคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ การขยายตลาด อาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเจาะตลาดใหม่การวิจัยตลาดและการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการขยายกิจการ นวัตกรรมสินค้าและบริการ การนำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ๆ อาจช่วยดึงดูดลูกค้าและเพิ่มยอดขายได้ การตลาดออนไลน์ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอาจช่วยเพิ่มช่องทางการขาย และการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ การจัดการสต็อกสินค้า ควรให้ความสำคัญกับการบริหารสต็อกสินค้าให้มีประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มกำไร อย่างไรก็ตามคุณควรระวังเรื่องการแข่งขันที่อาจเพิ่มสูงขึ้น ในตลาดการติดตามแนวโน้มตลาดและการปรับกลยุทธ์ ให้ทันสมัยอยู่เสมอจะช่วยให้คุณรักษาความได้เปรียบในการแข่งขันได้ สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีธนูทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายคุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆมากมายแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายเช่นกัน ด้วยความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นและความสามารถในการปรับตัวที่ดีของคุณจะช่วยให้คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด อย่าลืมให้ความสำคัญกับการวางแผนและการจัดการเวลาที่ดีรวม ถึงการดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเอง เพื่อให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณ เพราะนี่คือช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกด้านตลอดเดือนนี้ ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับพลังงานแห่งความรักที่เข้มข้น และน่าตื่นเต้นไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดดวงความรักของคุณจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาดูกันว่าดวงชะตาด้านความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น สำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเชื่อมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่ของคุณจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น ทั้งทางกายและใจอาจมีโอกาสได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันเช่นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบ การสื่อสารที่เปิดกว้าง ดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีการสื่อสารที่เปิดกว้างและจริงใจกับคู่ของคุณนี่เป็นโอกาสดีในการพูดคุยถึงเรื่องที่ค้างคาใจ หรือแผนการในอนาคตการสื่อสารที่ดีจะช่วยลดความเข้าใจผิดและสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งระหว่างกัน ความท้าทายและการเติบโตร่วมกัน แม้ว่าโดยรวมความสัมพันธ์จะดีแต่อาจมีช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างเช่นความเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องสำคัญหรือความกดดันจากภายนอกอย่างไรก็ตามการเผชิญและแก้ไขปัญหาร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น การสร้างสมดุลระหว่างชีวิตคู่และส่วนตัว ในเดือนนี้คุณอาจรู้สึกว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติและสำคัญสำหรับการเติบโตส่วนบุคคลพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความต้องการนี้และหาวิธีสร้างสมดุลระหว่างเวลาส่วนตัวและเวลาที่ใช้ร่วมกัน การวางแผนอนาคตร่วมกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกับคู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงาน การมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันการวางแผนล่วงหน้าจะช่วยให้คุณทั้งคู่มีเป้าหมายร่วมกันและเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด โอกาสในการพบเจอคนใหม่ สำหรับชาวราศีธนูที่โสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในงานสังคมการทำงานหรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เปิดใจให้กว้างและอย่ากลัวที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ความมั่นใจในตัวเองที่เพิ่มขึ้น ดวงดาวส่งเสริมให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง ใช้ความมั่นใจนี้ในการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณและอย่ากลัวที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจ การเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีต เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการทบทวน และเรียนรู้จากความสัมพันธ์ในอดีต ใช้บทเรียนเหล่านี้ เพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในอนาคตการเข้าใจตัวเองจะช่วยให้คุณเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น การสร้างความสมดุลในชีวิต แม้ว่าการหาคู่จะเป็นเรื่องสำคัญแต่อย่าลืม ให้ความสำคัญกับด้านอื่นๆ ของชีวิต ด้วยเช่นการงานครอบครัวและเพื่อนฝูงการมีชีวิตที่สมดุล จะทำให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้นในสายตาคนอื่น การเปิดใจรับความรักใหม่ หากคุณเคยผิดหวังจากความรักในอดีตเดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ อย่าปล่อยให้ประสบการณ์ในอดีตมาขัดขวางโอกาสในการพบรักแท้เชื่อมั่นว่าคุณสมควรได้รับความรักที่ดีและจริงใจ การพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองทั้งภายนอกและภายในเช่นการออกกำลังกายการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการทำสมาธิการพัฒนาตนเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และทำให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพในอนาคต การเปิดกว้างต่อรูปแบบความสัมพันธ์ที่หลากหลาย เดือนนี้คุณอาจพบว่าตัวเองเปิดใจกว้างต่อรูปแบบความสัมพันธ์ที่แตกต่าง จากที่คุณเคยคิดไว้อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ แต่ต้องแน่ใจว่าคุณรู้สึกสบายใจและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในด้านความรักสำหรับชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดการเปิดใจการสื่อสารที่ดีและการพัฒนาตนเองจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและยั่งยืนจงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดรับพลังงานแห่งความรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ